สวัสดีค่ะ ดิฉันวิววี่นะคะ ผู้สื่อข่าวจากสำนักข่าวตลาดนัดดารา.com ค่ะ วันนี้นะคะเราก็อยู่ในงานเปิดตัวภาพยนตร์ผีห่าอโยธยาที่โรงภาพยนตร์พารากอนซีนีเพล็กซ์ค่ะ
ในงานเปิดตัวภาพยนตร์เรื่องผีห่าอโยธยาที่ได้ผู้กำกับมากความสามารถอย่างคุณชัยอดัม จากนั้นมีการให้สัมภาษณ์สื่อเกี่ยวกับภาพยนตร์ จากทั้งผู้กำกับเองและนักแสดงดังอย่างเต้ยพงศกรเมตตาลิกานนท์และแคทซอนยาสิงหะ ในงานเต้ยยังให้สัมภาษณ์สื่อเกี่ยวกับประเด็นร้อนที่เกี่ยวกับนักแสดงรุ่นพี่อย่างอเล็กเรนเดล
ความดังอะไรอย่างเงี้ย
อา ไม่หรอกครับคือ อย่าเปรียบเทียบเลยดีกว่าครับอเล็กเขาก็เข้ามาก่อนเข้าวงการมาก่อนผมด้วยเปรียบเทียบเลยดีกว่าพี่อเล็ก ครับ
โดยส่วนตัวซีเรียสไหมคะที่โดนเปรียบเทียบ
คือมันเป็นปกติอยู่แล้วที่คนบางทีมันก็ต้องมีคนเปรียบเทียบนู่นนี่นั่นแต่เราในจิตใจเราไม่อยากเปรียบเทียบหรอกครับเพราะว่าเขาก็เป็นรุ่นพี่ผมด้วยพี่อเล็กเคยร่วมงานกันด้วยเคยไปถ่ายแบบด้วยกันด้วยแล้วก็สนิทสนมกันครับ
ร่วมอัปเดตข่าว เกาะกระแสเรื่องราวในวงการบันเทิงอื่น ๆ ได้อีกที่ www.taladnatdara.com ค่ะ